เล่าด้วยโทนเสียงหลอน ระทึกขวัญ เล่าเรื่องผีที่เกิดขึ้นจริง ฉันกับเพื่อนเข้าไปสำรวจบ้านร้างท้ายหมู่บ้าน ตอนแรกก็แค่คิดว่าสนุกสนุก อยากลองของ แต่พอเข้าไปจริงๆ บรรยากาศมันวังเวงแปลกๆ เหมือนมีสายตาจ้องอยู่ตลอดเวลา เฮ้ย ตรงนั้นมีอะไรดำๆว่ะ เพื่อนชี้ไปที่มุมห้อง ฉันมองตาม เห็นเงาตะคุ่มๆ เหมือนคนยืนอยู่ แต่พอกระพริบตา เงาก็หายไปแล้ว จากนั้นก็ได้ยินเสียงเหมือนคนลากโซ่มาจากชั้นบน ใครอยู่ข้างบนวะ เพื่อนถามด้วยเสียงสั่น ฉันบอกให้ใจเย็นๆ อาจจะเป็นแค่ลม แต่เสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆ ใกล้เข้ามาทุกที ตัดสินใจว่าจะออกจากบ้าน แต่ประตูมันเปิดไม่ออก เหมือนมีอะไรล็อกอยู่ข้างนอก หันไปมองหน้าเพื่อน ทุกคนหน้าซีดเผือด ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องแหลมสูงก็ดังขึ้นมาจากข้างหลัง หันกลับไปเห็นร่างสีขาวซีดยืนอยู่ตรงหน้า ดวงตาแดงก่ำจ้องมองมาที่เรา พวกเรารีบวิ่งหนีสุดชีวิต กระโดดออกจากหน้าต่าง วิ่งไม่คิดชีวิต กว่าจะถึงบ้านแทบขาดใจ หลังจากวันนั้นไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าไปใกล้บ้านร้างหลังนั้นอีกเลย และทุกครั้งที่นึกถึงเหตุการณ์วันนั้น ขนลุกซู่ทุกที เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางทีสิ่งที่เรามองไม่เห็น อาจจะน่ากลัวกว่าที่เราคิดเยอะ